ร ตัดมูล กเลสมา
โอ้ดูเย็นน่ะ
บ่มี
อืม
ดูสงบ
มน มีมองมั
รอ FC มานิดนึง
ว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันผ
รอ FC เข้ามาทักทายสวัสดีก่อนที่
ั สุว ค น ทกำจ
เราจะกล่าวถึงกิจกรรมงานบุญวันนี้กันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกคนป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทษทีเดี๋ยวฝากำลังเคลียร์นิดหนึ่ง
กำลังทำงานอยู่นะก็ฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้ คือก็เป็นกิจกรรมงานบุญใหญ่
โอ้โหเที่ยงพอดีเลย
อีกงานหนึ่งที่บ้านภูเขา
อืม
ก็ทำควบคู่กันไปนะอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าทำฮวงจุ้ยเคหสถานฮวงจุ้ยในใจบนร่างกายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องทำบุญเพิ่มเติม
ใช่ ใช่
เติมให้เต็มอยู่สม่ำเสมอ
ใช่แล้วก็ฟังธรรม
ค่ะ ก็มาถึงวันนี้เป็นวันที่หลายๆคนก็รอคอยคือ ช่วงเย็น
อืม
ที่เรามีกิจกรรมก็จะได้ฟังเทศจากหลวงปู่บุญส่งเมื่อวานมีภาพบรรยากาศตอนที่หลวงปู่มาถึงบ้านภูเขาป๋า
อ่า ใช่พอดีหลวงปู่ก็มาจากจันทบุรีอะนะแล้วก็แวะทำธุระแวะ
มาถึง ค่ำเลยนะ
อ๋อหลวงปู่เมตตาไง
อ๋อ
โปรดญาติโยมมาเรื่อย
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ยืนรอ
ๆก็มาถึงประมาณ 6 โมง
หลวงปู่กัน ค่ะ
6 โมง6 โมงครึ่ง
ก็รอหลวงปู่กันโอ้โห มันสว่างมากเอาใหม่ เป็นอันภาพนี้แล้วกันนะที่เห็นว่าท่านอาจารย์ก็เข้าไป กราบนมัสการนะหลวงปู่
อืม
อันนี้คือรถที่มานี่เป็น ของ
หลวงปู่
หลวงปู่นะ
เพราะว่าหลวงปู่อายุเยอะแล้วไง
ใช่ใช่
แล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อือฮึ
แล้วเราก็ต้องให้ ทางวัดเขาก็ให้หลวงปู่เดินทางด้วยความสะดวกที่สุดนะครับ
ค่ะ อ่ะก็ตามนี้และทีนี้ วันนี้นะคะก็เราก็จะกล่าวถึงกิจกรรมงานบุญไม่ต้องแล้วค่ะ
อืม
ไลฟ์แล้วนะคะ งานบุญวันนี้เนี่ยกำหนดการต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่ ท่านอาจารย์วันนั้นท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงว่าโชคดีที่
อ่า
ได้จองมานะไม่มี walk in นะป๋าเดี๋ยวทุกคนที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่ไลฟ์ตอนนี้คือเราต้องบอกก่อนว่างานบุญที่จัดวันนี้คือไม่อยากหูฟังอู้วันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้เดินทางมาหรือพรุ่งนี้เช้าจะมาไม่ได้นะ
ได้จอง ไม่มี อยากมาไม่ได้ อ่า อืม
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหมนี่มันจะต้องมี
คือเราต้องการควบคุมนะแล้วก็ต้องการ
ยังไงก็ต้องควบคุมอยู่
คนจำนวนคนแล้วก็ผู้ที่เข้ามาร่วมทุกคนก็จะต้องได้รับการตรวจ ATK
ด้วยแล้วก็ จะต้องลงทะเบียนพอจองมาแล้วจะต้องมี wristband อย่างนี้ทุกคนถึงจะเข้าในงานได้
มี wristband เพราะว่าในรีสอร์ทเนี้ย รอบๆเนี้ยไม่มีอะไรนอกจากเซเว่นอีเลฟเว่น เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการกินเนี่ย นะทีนี้พอ
กินร่วมกัน
กินร่วมกันทีนี้พอกินร่วมกันเนี่ยไอ้ครั้นจะไปสั่งห้องอาหารเนี่ยเป็นร้อยๆคนอ่ะมันก็
ค่ะ
ไม่ทันใจ
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลยต้องทำเป็นเลี้ยงเหมือนบุฟเฟ่ไปเลย
ค่ะ
แล้วก็มี ลูกศิษย์ที่ร่วมบุญกับท่านอาจารย์ก็มาออกโรงทานไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสัญลักษณ์ให้ทราบนิดนึงว่ามีใครเป็นใครบ้าง
อ่า อ๋อ อืม
นั่นแหละก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่า งานบุญนะ
จ้ะ
สิ่งที่อาจารย์จัดไว้ให้เนี่ยไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก
อืม ค่ะ
พวกเรามาแล้วจะได้ไม่ต้องไปกังวลเป็นธุระไปหาอะไรจัดการเราจัดการให้หมดเลย
เดี๋ยวตาโตขออนุญาตนะบอก FC ที่อยู่ทางบ้านเผื่อไม่มีโอกาสได้มาจะได้รู้กำหนดการว่าเอ๊ะเดี๋ยวเผื่อจะมีไลฟ์ให้ได้ดูบ้างอะไรบ้างแต่ก็ได้รู้ว่าเขากิจกรรมเขาเนี่ยคือตั้งแต่
อ่า อ่า อ่า
9 โมงแล้ว
เออ
จนถึงสักประมาณ 4 โมงเย็นวันนี้นะคนที่จองเข้ามาเนี่ย500
อ่า
600 คน 700 คนเนี่ยนะ
อืม
เขาก็ต้องมา ATK เรียบร้อยลงทะเบียนที่ป้อมหนึ่งตั้งแต่หน้าทางเข้าเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็มารับสายรัดข้อมือเมื่อตะกี้ที่เราเรียกว่า wristband ถ้าเป็นของคนที่ได้พักบ้านของรีสอร์ทนะ
แบน
wristband จะเป็นสีทองอะค่ะป๋า
อ่า ครับ
ส่วนคนที่กางเต็นท์ก็จะมี wristband สีฟ้า
อ่า
นะคะก็ เตรียมทำอะไรนู่นนี่ให้เรียบร้อยเช็คอินกาง
มาเร็วๆ
เต็นท์
มากางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อน
ทยอยมากันแล้วล่ะด้านหน้าที่เมื่อกี้ตาโตแวะไปดู
ใช่ ไปเห็นแล้วตั้งแต่6ไปขี่จักรยานตรวจงาน8 โมง
เขาบอกว่าให้มา9 โมง
8 โมง
อันนี้เป็นเรื่องปกติของลูกศิษย์เรานี่แค่8 โมงไว้ปกติมาตี
กลัว
5
ไม่มีพื้นที่กางเต็นท์
<laughs> ค่ะแล้วก็พอเริ่มเวลาวันนี้ 16.00 น.หรือ 4 โมงเย็น
อ่า
เราจะมีไลฟ์ด้วยไหม
หลายมีก็เทศ
ไลฟ์ให้ทุกคนได้ร่วมฟัง
คือมันสำคัญในตาโตนี่เมื่อกี้ที่ป๋าก้มหน้าก้มตาหาเนี่ยพอดีป๋าไปเจอเหมือนกับธรรมโอวาทของสมเด็จพระอาจารย์โตไว้
ค่ะ จ้ะ
อันหนึ่งแล้วตอนแรกว่าเซฟไว้แล้วแต่น่าจะเป็นอีกเครื่องหนึ่ง
อือฮึ เอาเหรอ
อยากจะให้แต่ว่าป๋าจำได้ก็คือง่ายๆเขาบอกว่า คนที่มีโอกาสฟังธรรมเนี่ยนะ
อือฮึ
มีอยู่3ประเภท
ค่ะ
หนึ่งคือคนที่ พ้นทุกข์
คนที่พ้นทุกข์
คนที่กำลังจะพ้นทุกข์
อ๋อเราจะได้บรรลุ
ได้บรรลุแล้วก็คนที่ตั้งใจที่จะพ้นทุกข์
ค่ะ อ่ะอ่ะ
ตั้งใจแล้วมีความรู้แล้วมีปัญญาแล้ว ก็
เรียนรู้มาหมดแล้วอืมอืม
มาฟังมีโอกาสก็มาฟังแสดงธรรมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะ แล้วก็คนสุดท้ายคือคนที่ ในวัฏจักรในการเวียนว่ายเนี่ย ถึงรอบ
หนาวใช่ไหมหนาวใช่ไหมวิ
ไม่รู้เหมือนตาย
ไก่เขานอนอาบแดดไม่คือเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าหนาวมากนะจะบอกให้
ใช่ใช่ใครมาต้องเตรียมเครื่องกันหนาวมาอย่างดีนะครับ
ใครที่ยังไม่ออกเดินทางมาเนี่ย
น้องๆเขาเป็นห่วง
หนาวมาก
หนาว
ค่ะ
อ่ะข้อที่สามคือคนที่เหมือนกับที่เราบอกว่าเกิดเป็นสิงสาราสัตว์ทุกภพทุกชาติแล้วอ่ะแล้วก็ชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ก็คือเป็น
ประเสริฐสุดละอ่ะ
คนบุคคลกลุ่มที่มีโอกาสที่จะพ้นวัฏสงสารไปแล้วถึงจะได้มีโอกาสฟังธรรม เห็นไหมสามเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
จะเกิดเป็นคนนี่ก็ยากนะ
ๆยากแล้ว
อ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นคนแล้ว
แล้วเป็นคนแล้วเกิดเป็นคนในช่วงที่ไม่มีศาสนาก็ยากอีกก็ซวยอีกนะ
ก็ไม่รู้จะกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรอโอ้ย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นพอเราพ้นรอบปุ๊บเนี่ยแล้วเรากำลังจะได้เกิดเป็นคนแล้วก็จะได้มีโอกาสปรับภพภูมิให้สูงขึ้นเนี่ยเราถึงจะได้มีโอกาสฟังธรรม
เห็นไหม อืม โอ้เป็นมนุษย์นี่
เป็นมนุษย์ก็ลำบากแล้วแหละแล้วก็มนุษย์ที่จะได้ฟังธรรมเนี่ย
ก็ลำบาก
ก็ลำบากขึ้นไปอีกใช่แล้วหลวงปู่ก็
มากขึ้นไปอีกเนี่ยจึง ค่ะ
เมตตามากแล้วหลวงปู่ชอบสอน
อืม
ถ้าได้สนทนาธรรมเนี่ยหลวงปู่จะเป็นคน ที่ ท่านมีมุมมองอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าท่านมีมุมมองอะไรให้ป๋าบอกบ้างจะขอ พูดถึงประว
ประวัติคัร่าวๆก่อนหลายๆคนจะได้รู้นะ
ติก่อนนะคือแบบ ว่าปู่ว่าหลวงปู่เนี่ย
หลวงปู่บุญส่ง
ท่าน เป็นพระจากที่ไหนอะไรยังไง
ชิตะสาโล
ท่านบวชอยู่ที่วัด
ท่าน
ตรีรัตนารามจังหวัดระยองเลยนะป๋า
ระยองครับ
วัดเดียวกับหลวงพ่อสุธรรมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านดาดในปัจจุบัน
บางวันตาด
ทีนี้ โดยหลวงพ่อสุธรรมเนี่ยจะบวชหลังหลวงปู่อีก จากนั้นก็คือแยกย้ายกันมาอ๋อหาโมกขธรรม
โมฆะธรรมใช่หลวงปู่เนี่ยเล่าให้ฟังเมื่อเช้าตอนฉันเนี่ยนะก่อนฉันหลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ยเดินทางไป
ค่ะ
ทั่วหมดละในประเทศไทยเนี่ยนะไปธุดงควัตรเนี่ยมาทั่วหมดละเห็นทุกอย่างมาหมดละ
อืม
แล้วก็อันนี้พูดไว้นะเราคุยกันเองเหมือนกับว่าแบบเบื่อแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะไม่อยากมาแล้วอ่ะ
จะพ้นละจะขึ้นละ ทีนี้ในครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงปู่บุญส่งเองเนี่ยขึ้นไปนมัสการละกันเจอหลวงปู่แหวนที่ดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่อู้หนูก็เคยไปตอนหลวงปู่แหวนนี่ครั้งหนึ่งตอนเด็กตอน
ใช่ จริงเหรอยังอยู่ยังหญิงยังทันไปกราบหลวงปู่แหวนนะ
5 ขวบกลับมาแล้วกลับ
เพราะว่า2520กว่าหลวงปู่แหวนมรณะ
ก็ไปปีนั้นแหละไปปีนั้นคือตอนนั้นเนี่ยที่หลวงปู่แหวนท่านอาพาธอยู่ใช่ไหมและที่แบบทุกคนต้องรีบหลั่งไหลไปกราบอ่ะรีบมานี่แม่ก็พาไป ก็ได้ไปกราบหลวงปู่แหวนแต่เขาบอกว่าตอนนั้นจริงๆแล้วคือ ไม่นานหลังจากที่ไปกราบเนี่ยท่านก็ขึ้นนิพพานละ
อ่า ใช่
ประมาณนี้ทีนี้หลวงปู่ก็ได้ไปกราบหลวงปู่แหวนที่ดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่พร้อม่กับท่านครูชินเทพ
ใช อืม
อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพในปัจจุบันนะ
ครับ
ในสมัยนั้นสิจนเกิดศรัทธาในองค์หลวงปู่แหวนอย่างแรงกล้าแล้วก็มีโอกาสมักจะไปอยู่อุปถาก
อ่า
ดูแลตามแต่วาระสมควรแต่ไม่ได้อยู่จำพรรษาที่นั่น
อ่า ครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะโอ้โหนี่ชอบอันนี้มากเนื่องจากเกรงว่าจะหลงและติดในราบสักการะ
อืม
พอไปแล้วก็คือดังอะนะสมัยก่อนใช่ไหมเนื่องจากในสมัยนั้นผู้คนจริงด้วยทั่วทุกทิศ
ใช่ใช่ ใช่
ทั้งต่างประเทศและทั้งในประเทศต่างมุ่งไปกราบหลวงปู่แหวนที่ดอยแม่ปัง
อ่า ใช่ผมว่าคนแห่ไปกันเยอะมากอ่ะ อ่า
ทีนี้เมื่อคนเริ่มมากใช่ป่ะหลวงปู่บุญส่งท่านก็เลยมุ่งออกหาความวิเวกที่อื่นดีกว่า
อ่าเข้าไปวิเวกไปปีกวิเวก
ในเขตพื้นที่ต่างๆใช่ส่วนใหญ่เดินทางไปรูปเดียวด้วย
อืม ใช่ครับเพราะว่าเวลาธุดงค์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพระสายปฏิบัติเหมือนหลวงปู่เนี่ยชอบไปธุดงค์รูปเดียวใช่
โอ้โห ไปเดียวๆ ใช่ก็ต้องมีวิชามีบารมีมีอะไรพอสมควรแหละถึงจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ไม่ให้พวก
ใช่ใช่
เหล่าร้ายอะเนาะหรืออะไรก็ตามมาคุกคาม
เออ ก็เมื่อเช้าหลวงปู่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันผมบอกว่าเวลาธุดงค์เข้าไปป่าพวกเนี้ยนะ
เออ อ่า
พอดีท่านอาจารย์เอาพระ ให้ดูนะ
อืม
เอาเล่าให้ฟังว่าทำถ้ำวิญญาณมุจลินอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หลวงปู่ก็บอกว่าในป่าเนี่ยมันก็มีแต่ว่าโลภไม่ได้
อือฮึ
ห้ามเอามา เหมือนเขามาลองใจ
โอเค แน่นอนต้องเข้าไปสู่มิติที่เห็น
อ่า อ่าเห็นทุกอย่างแหละ
อะไรที่ อ่า
เห็นพิจารณาแล้วก็
ค่ะ
เท่านั้นแล้วก็วาง
อ่าฮะ
คือหลวงปู่บอกว่าโลภไม่ได้
อืม
ถ้าอยากได้เนี่ยเดี๋ยวมีเรื่อง นี่คือเจ้าป่าเจ้าเขา
ลองใจเปล่า
เขาก็ลองใจนั่นแหละ
อ่าค่ะหลวงปู่ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดจนก้าว ข้ามกิเลส
เออ
นะสามารถผ่านการทดสอบมาทุกรูปแบบอย่างที่ป๋าบอกก็คือกลายเป็นเนื้อนาบุญอันงดงามให้พวกเราเนี่ยได้กราบสักการะแล้วก็ได้สร้างกุศลกับหลวงปู่
ใช่ ใช่ อ่า นะเนี่ยแล้วก็บุญหรือว่ากุศลที่หลวงปู่ทำเนี่ยหรือวันนี้เนี่ยที่เจตนาที่พวกเรานิมนต์หลวงปู่มาแล้วก็มาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยนะแล้วก็ร่วมกันทำบุญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงินทำบุญทั้งหมดเนี่ยก็จะเอาไปสร้างวิหารคือ ทำบุญเดียวได้3อย่าง
จ้ะ
อาคารหลังเนี่ยที่หลวงปู่สร้างเนี่ยเป็นทั้งวิหาร เป็นทั้งโบสถ์ เป็นทั้งเจดีย์
ทีอินวันเลย
สามอย่างในอันเดียวกัน
ทำกิจสงฆ์ได้ทั้งหมด
ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเนื้อที่เนี่ยนะตอนแรกป๋าเข้าใจว่าเนื้อที่5 ไร่ก็คือเนื้อที่บริเวณที่จะสร้างใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
แต่5 ไร่เนี่ยคือบริเวณที่เป็นอาคารทั้งหมด
แล้วตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้วป๋า
เกือบเสร็จแล้วประมาณสัก
อุ๊ยมีรูปไหมเอารูปมา
70-80%
ขอดูหน่อย ทุกคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันด้วยอ่ะFC ทักมาว่าวิวสวยบรรยากาศดีมากค่ะนี่ก็เป็นวิวแล้วก็เป็นสถานที่ที่ในเย็นวันนี้คนที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมงานบุญเนี่ยจะเข้ามา
อ่ะ นี่
ฟังธรรมจากหลวงปู่วันนี้โอ้งามจริงๆด้วยนะคะอันนี้
อ่า
นี่ค่ะ สามอย่าง
สามอย่าง
ใน
ชั้นล่างเป็นวิหาร
ฮะโอ้
ชั้นกลางเป็นโบสถ์เอาไว้ให้พระสงฆ์ทำสังฆกรรม
ค่ะ ค่ะ
ชั้นบนเป็นเจดีย์เอาไว้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
นี่ โอ้ ค่ะอืม
นะแล้วก็ประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมรอบๆเนี่ยงดงามมากเนี่ยมีเทวดาเนี่ย
อ๋อใช่
จตุโลกบาล
อ๋อ
เนี่ย
ลองไปชมกันได้นะ
เอางี้เนื้อที่5 ไร่เนี่ยนะเนื้อที่5 ไร่ถ้าวัดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคือ200 เมตรคูณ200 เมตร
อืม
ทั้งหมด จบหนึ่งรอบเดินวนเวียนเทียนรอบโบสถ์800 เมตร เกือบกิโลนึงอะ
รอบเดียวพอ
ถ้า3 รอบที่ไหนเหงือกแห้งอะนะเพราะว่า
<laughs>
ไกลนะ
อ่า
สนามฟุตบอลเนี่ยสนามฟุตบอลยังแค่800 เมตรไอ้400 เมตร
ก็คือสองรอบเอาสนามฟุตบอล
สองรอบสองอันต่อกัน
สองอันน่ะมาต่อกันจ้า
โอเคนะครับแล้วก็
อ่ะ
โอ้โหหลวงปู่นี่ประกาศสิทธิ์แน่นอนมากเลยบอกสร้างเนี่ยเงินที่สร้างมาเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีหนี้ไม่เป็นหนี้ ตอนที่ป๋ากับท่านอาจารย์ไปนิมนต์หลวงปู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
หลวงปู่บอกว่าบอกเทวดาฟ้าดินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้บอกว่าห้ามนะอย่าให้หลวงปู่เป็นหนี้นะ ถ้าหลวงปู่เป็นหนี้หลวงปู่จะหนี
โอ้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 
สร้างมาจนปัจจุบันเนี้ยจะเสร็จแล้วไม่มีหนี้เลยไม่มีหนี้สักบาท
ค่ะ อ่ะ แต่ก่อนที่ป๋ากับท่านอาจารย์ จะไปนิมนต์หลวงปู่ด้วยตัวเองเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเองอยู่แล้วท่านอาจารย์ก็เขาเรียกว่าอะไร
ก็นิมนต์ไปทางอาภรณ์จิตแล้วก็ได้รับทราบแล้วหลวงปู่ก็รับทราบ
ภาวนาจิต ภาวนา ว่าเฮ้ย อยากนิมนต์หลวงปู่มาที่บ้านภูเขาจังแล้วหลวงปู่ก็ส่งข้อความให้คนส่งข้อความมาที่ไลน์นี่คือเรื่องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งว่าหลวงปู่รู้ได้ยังไงนะ
หลวงปู่ มาใช่ใช่ ใช่ว่าอาจารย์อยากจะนิมนต์นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คราวนี้ก็จุใจเลยหลวงปู่อยู่บ้านภูเขา3 วัน
3 วันคือมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้พอท่านจะมาเทศตอน
วันนี้ เสร็จ
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
เสร็จ 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นพวกเราก็ไปทำกิจกรรมของเรา
เราก็ทำกิจกรรมแล้ว
ทานอาหารอะไรกันสนุกสนานไป
ค่ะ ก็จะมีอาบน้ำมนต์เจิมยามหาเบา
แล้วก็ลงทาน รับนะ
ไปที่ปีกจักรจันทร์
ใช่ใช่ส่วนเวลานี่นะเราไม่ ไม่ฟิกไว้
ค่ะ
ยืดหยุ่นว่าถ้าหลวงปู่เมตตาเยอะหลวงปู่ยังไม่เหนื่อยหลวงปู่อยากจะแสดงธรรมยาวเราก็จะปล่อยให้หลวงปู่
ก็ยาวๆไปเพราะเรามีเวลาทั้งคืน
ยาวๆไป เดี๋ยว อย่างอื่นเราค่อยไปปรับเอาทีหลังนะก็เอาตามนี้ก่อนแล้วก็ส่วนพอหลังจากเสร็จงานทำบุญเนี่ยแล้วเราค่อยไปกินข้าวกัน
ค่ะ
นะ
พิธีกรดีเด่นนะ FC ชมมา
พิธีกรดีเด่น
ชื่อพี่
พี่ณรงค์
<laughs> อ่ะ
นะ
ต่อกันไป
นั่นแหละก็ยาวไปนะแล้วก็ เรามีกินข้าวเย็นตอน 6 โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ไม่หิวและอิ่ม
ลงทานเราตื่นเต้น
ยังไงคะมาแล้ว
8 โมง
มาตั้งแต่8 โมงเช้าวันนี้
มานั่งเตรียมปลาสลิดอยู่นั่น โอ้โหจะรีบมาทำไมเสิร์ฟตั้ง 4 โมงเย็น
ก็ต้องมีสติกันนิดนึง
โอ้ย
<laughs> อ่ะทีนี้
ส่วนกลางเต็นท์อะไรก็รีบไปจัดการให้เรียบร้อย
ค่ะ หนูเห็น เมื่อเช้านี้ก็ ว่าหลวงปู่ก็เทศให้คำสอน
สอนใช่หลวงปู่ชอบคุยไง
อ่ะ
คุยสนุกมาก
จริงๆแล้วท่านอาจารย์นะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่กันได้คุยกันกับพระอรหันต์พระอริยสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนั่นจริงๆอ่ะท่านสอนนะ
เมตตามาก ถูกไง ท่านสอน
ไม่ใช่คุยเล่นธรรมดา
แล้ว บ่าว่าท่านก็รู้เหมือนกับว่า
ค่ะ
เหมือนท่านกับอาจารย์อ่ะอันนี้ป๋าคิดเองนะเหมือนท่านกับอาจารย์เขาสื่อสารกันได้ไง ทีหลวงปู่ก็เมื่อเช้าเนี่ยหลวงปู่ก็พยายามบอกท่านอาจารย์เพราะว่า หลวงปู่ก็เห็นว่าท่านอาจารย์มีของมงคลมีบ้านภูเขามีอาณาจักรยิ่งใหญ่เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็หลวงปู่ก็เลยเหมือนกับพูดว่า เนี่ย มันเหมือนกับว่า โค้งสุดท้าย เหมือนผู้ปฏิบัติธรรมโค้งสุดท้ายที่จะบรรลุแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่ จะทะลุได้เนี่ย
ทะลุเลย
มันจะมีมารใหญ่ คืออีโก้
มีอุปสรรคนู่นนี่นี่นั่นเข้ามาไม่ว่าจะด้วยทั้งทางกายหรือทางจิตใจ
ทางวัตถุ ทางทุกอย่างเลยเนี่ยแหละ อย่างเช่นหลวงปู่ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนก็มีอำนาจ
หลงสิ
พอมีอำนาจขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่า จะละได้ไหม มีสมบัติรวยมั่งคั่งขึ้นมาจะละได้ไหม
8 ปีต่อปีที่9อะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนกับว่าเราจะไปยังไง
โอเค
หลวงปู่ ก็พูดอย่างนี้ในลักษณะที่ป๋าฟังอยู่นะแต่ท่านอาจารย์ก็เข้าใจเพราะว่า
ค่ะ
ท่านอาจารย์ก็เรียนหลวงปู่ไปว่าไอ้ทั้งหมดที่ท่านอาจารย์สร้างมาเนี่ยท่านอาจารย์จะยก ให้เป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์เหมือนกับ
ทำ สถาน
สถานที่เรียนรู้ใช่
ให้ความรู้เกี่ยวกับธรรม
แล้วก็สถานที่ให้โอกาสเด็กๆได้มีโอกาสมาท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของท่านอาจารย์ก็คือทำบ้านภูเขาให้เป็นที่เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ทั้งทางฮวงจุ้ยเรียนรู้ทั้งทุกอย่างเลย
อ๋อ
นะแล้วก็เด็กๆได้มีโอกาสทัศนศึกษาด้วยได้มีโอกาสได้มีเครื่องเล่นด้วยอันนี้ก็คือเจตจำนงที่ท่านอาจารย์ อย่างสมบัติ ของวิเศษต่างๆท่านอาจารย์ก็เอาไว้เป็นวิทยาทานให้คนได้เห็นว่าอ่ะมันเคยมีนะมันมีเรื่องราวแบบนี้นะอันนี้
อืม ค่ะ
ก็ตรงกันกับที่หลวงปู่เขาคุยกับท่านอาจารย์
เป็นอย่างเมื่อเช้าหอพระบรมสารีริกธาตุเอง
อ่ะ พอเราเสร็จ
ปู่ท่านก็ขึ้นไป
ฉันเสร็จ
อ่า
ก็นิมนต์หลวงปู่ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
นี่
นี่กระทั่ง
ก็ขึ้นไปสนทนาธรรมกันนาน
ค่ะ
จนป๋าหลับไปแล้วอ่ะ
ป๋าหลับทุกที่ป่ะ
เลือดหลับทุกที่พอดีรอจะเอา
<laughs>
ถวายนม
อ่า
ให้หลวงปู่ช่วย
ค่ะ
ลด ต้นศรีมหาโพธิ์
หรือกระทั่งสถานที่อื่นๆเองเนี่ยถ้าหลวงปู่ท่านก็มีอกเนี่ยที่วันนั้นมาตามรออาจารย์อยู่
อืมอืม
แล้วก็เนี่ยขนาดอันนี้บัลลังก์ทองคำก็เห็นมีภาพว่า
อืม
ก็มี นิมนต์
อืม
ให้หลวงปู่ไปชมเนี่ย เรื่องทรัพย์สมบัติอะไรอย่างที่ป๋าบอกนะว่าที่ท่านอาจารย์สร้างไว้ให้เนี่ยก็คือเพื่อลูกศิษย์ทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่ใช่
เนี่ยเป็นต้นนะคะ
เนี่ยก็คือ นะอย่างเขาบอกคนรู้ใจอ่ะ ก็จะเข้าใจกันแล้วก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องต่อกันติดอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็หลวงปู่ก็ยินดีว่าท่านอาจารย์เนี่ย เหมือนกับว่าเป็นห่วงลูกศิษย์
ค่ะ
ได้นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดังๆมาให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสร่วมทำบุญร่วมปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ สมควรอย่างยิ่งก็เลยนิมนต์หลวงปู่ไปว่า <laughs> ยังไงเดี๋ยวว่างๆนิมนต์หลวงปู่มาใหม่
ก็อย่างที่บอกนะคือเราอ่ะไม่ได้อาจจะไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือ พุทธศาสนารุ่งเรืองมาก
ใช่ใช่
ได้ฟังธรรมจาก
ก็งงเลยฟังปุ๊บบรรลุเลย
ใช่ไหมอ่ะอันนี้ต้องฟังกี่รอบเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นี่เดี๋ยวนี้เราไถเยอะเลยแล้วเมื่อไหร่ก้มหน้าก้มตาไถฟังก็ไม่ค่อยเข้าหู
หลับสิหรือยังไงก็ตามคือกิเลสคนแล้วก็
หลับ นั่นแหละ ใช่ใช่มันไวไป
วันเวลา
เราอยู่
มันหนาขึ้นใช่ไหมจะบอกอย่างเงี้ย
ใช่ เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีสิ่งเร้าเยอะเกินไป สมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเพลง
มันเข้าใจง่าย
อยู่ในป่า มันก็ทุกคนก็มีเวลาอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
เขาบอกการได้อยู่กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะต้องฝึกอยู่กับตัวเองเยอะ
แต่ก็ต้องรู้จักว่าอยู่แล้วคิด
ๆอย่าฟุ้งซ่าน
ให้มัน คิดให้มันดีทำให้มันดีหรือมันยังไงแล้วใช้ประโยชน์กับการอยู่ตัวเองให้มากที่สุดบางคนอยู่แล้วมันหงอยอ่ะ
ใช่ใช่มันก็เป็นปัญหา
บางเป็นอีกมุมหนึ่งไปว่าเป็นเศร้าซึมอะไรเงี้ยต้องเขาเรียกว่าทั้งหมดจริงๆแล้วอยู่ในใจในสมองในความคิด
ครับ
แล้วก็ ถ้าอยู่คนเดียวก็นี่ไงสวดเปิดบทสวด
สวดมนต์ใช่สวดมนต์นะนั่งยืนหายใจเฉยๆก็ได้ หายใจแต่ว่าดูมันดูลมหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออก
อ่ะนะ
นะ
ก็
ก็เนี่ยก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับใครที่มาแล้ว กางเต็นท์แล้วก็ดูแลให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใส่ชุดขาวนะป๋าอยากให้ใส่ชุดขาวเดี๋ยวป๋าก็จะไปเปลี่ยน
เย็นนี้นะเย็นนี้
เย็นนี้พรุ่งนี้เช้าด้วยเนี่ย
ใช่ พรุ่งนี้เช้าใส่บาตร
มันเหมือนกับเรามาฟังธรรมนะนี่ก็เตรียมสถานที่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ นี่จะอันนี้ก็จะเห็นมีบาตรใหญ่อยู่ตรงนี้นะ
บาทใหญ่ตรงนี้นะคือเราเอาถวายปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ก็หลวงปู่ก็เป็นพระ ที่เราเรียกว่าพระป่าเนี่ยนะ
อืม
หลวงปู่ก็จะไม่จับเงินนะครับเพราะฉะนั้นเรามีใบปรมาณาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใส่เงินเลยแล้วเอาเงินมาแล้วก็ใส่รวมกันในบาทเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราจะยกประเคนให้หลวงปู่แล้วก็ ส่งใบปรมาณาให้หลวงปู่ไปแล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีไป
ค่ะ แต่สถานที่ตักบาตรคือเราก็ไปตักกันที่ปีกจักรจันทร์นั่นแหละ
ปีจักรจันทร์ใช่ใช่
ก็ต่อไปวันนั้นได้เท่ากับได้ทำสองที่วันนี้ฟังธรรมที่นี่
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าวิมานมุจลินแล้วนะป๋า
เมื่อมันจะหลุนใช่กำลังทำป้ายอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ
นะ ก็พัฒนาการไปเรื่อยๆส่วนด้านในนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืม
เวลาเรามาเนี่ยก่อนหลวงปู่มาเทศนะครับเราก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ
ค่ะ อืม
เข้าไปข้างในก็ถอดรองเท้าไว้ด้วยนะครับ
จ้ะ ก็เดี๋ยว เราตาโตเองจะกลับไปชาร์จแบตให้เต็มเต็มแล้วเต็มอีกเต็มอีกเต็มแล้วเพราะว่าคาดว่านะเดี๋ยวหลวงปู่อาจจะ
มาละมารอไลฟ์
เทศยาวๆ
ถ้าสนุกบรรยากาศดี
เป็นไรก็รับได้
คือถ้ามันไม่ร้อนนะ หลวงปู่นี่
โอ้ไม่ร้อนหนาวค่ำค่ำจะเริ่มหนาวแล้วทุกคนที่นี่อากาศสวิงมากนะพอพระอาทิตย์พุบลงไปเนี่ย
หลวงปู่ชอบอากาศเย็น นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืม ใครมาต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาเยอะๆนะครับปกติอย่างป๋าไม่เคยใส่ก็ต้องใส่
เอาวันนั้นเห็นใส่อยู่
ก็ขี่ใส่จักรยานหนาวลมด้วยนะ
ก็หนาวอยู่ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะสักประมาณ 4 โมงเย็น
ช่วง 4 โมงเย็นครับ
วันนี้เดี๋ยวป๋ากับตาโตไปชาร์จแบตก่อนสวัสดีค่ะ
ไปก่อน สวัสดีครับ
เราสามคนพี่น้องลิ้วเฉลิมวงศ์กำลังเดินทางมาบ้านภูเขาอย่าลืมเสื้อกันหนาวนะถ้าไม่ได้เอามาแวะปั๊มด้วยจ้าซื้อเลย
ไปปั๊มเติมมันด้วย